สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่กับวันลุมพินีหนึ่งร้อยสามสิบหกนะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่เอกนำรายการเนี่ยเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท นะครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับเจ้าฉงหยางนะครับ คู่รองนะเป็นมวยไทยรุ่นไลท์เวทนะเพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ไซทองกับอาลีเคลาดนะครับ แล้วก็คู่เอกภาคอินเตอร์ก็เป็นมวยไทยรุ่นไลท์เวทเช่นเดียวกัน แม็กซิมบัคทินกับมุตตาฟาเอลติคิตินะครับ รายการนี้เราวิเคราะห์กันไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือคู่เอกนะกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับเจ้าฉงหยางนะครับ ลองไปย้อนดูย้อนชมกันได้นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกคู่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือคู่ของ มักซิมบัคทินกับมุตตาฟาเอลติคิตินะครับ เป็นมวยไทยรุ่นไลท์เวทนะ เป็นคู่เอกภาคอินเตอร์ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลนักมวยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนเข้ารายการนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ อ่ะสำหรับกลุ่มเนี่ยกลุ่มก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะครับ เป็นกลุ่มพูดคุยนะ แอดกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มที่ มุตตาฟาก่อนดีกว่า มุตตาฟาเอลติคิตินะครับ เป็นฝาแฝดกับ อ่าเจ้าอะไรวะ ชาคลีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเอลติคิติเหมือนกันน่ะ นะครับ ที่โดนโนยลิเตะขาหัก อ่าอันเนี้ยน่าจะเป็นพี่ชายฝาแฝดนะครับ ส่วนสูงห้าเออหกฟุตหนึ่งนิ้วหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนเป็นชาวอิรักนะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซ้อมอยู่ทีมมินิซาตู มาชกในรายการวันเนี่ยสี่ไฟท์นะ แต่มาชก คือตั้งแต่ แรกๆเลยอ่ะนะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟท์แรกนะ มาดูสรุปก่อน ชนะสองแพ้สองนะสถิติ ชนะสองแพ้สองนะ เป็นการชนะน็อกหนึ่งครั้ง ชนะคะแนนหนึ่งครั้ง แพ้ก็เป็นการแพ้คะแนนทั้งคู่นะครับ อัตราการปิดเกมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยว มาดู ไฟแรกที่เข้ามาในรายการนะครับ เข้ามาในรายการเนี่ยตั้งแต่วันลุมพินีสามเลย ถือว่าเป็นยุคบุกเบิกเลยนะครับ อ่าไฟนั้นเนี่ยแพ้คะแนนทางด้านลุ่งลาวีสิทธิ์สองพี่น้อง นะครับ ก็ ถือว่าสู้ได้ดีนะแต่ก็แพ้เห็นนะครับ ไฟต์ต่อมาเนี่ยมาชนะน็อกยกที่สองนะชนะจน พี เค แสนชัยนะครับแล้วก็ไฟต์ต่อมาเนี่ยมาแพ้ทางด้านจอร์จจาวิกนะครับวันลุมพินีห้าสิบเอ็ดนะแต่แพ้อ่าไม่เอกฉันท์นะครับไฟต์ล่าสุดนะมาชนะคะแนนทางด้าน เอดูอาร์ต ซาอิกนะครับวันลุมพินีเก้าสิบห้านะครับสำหรับทางด้านมุตตาฟาเอลติคิติ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่ชกของเขากันบ้างนะมักซิมบักทินนะครับ อ่าน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดสามปอนด์ เจ็ดสิบหกจุดแปดกิโลกรัมส่วนสูงหกฟุตสามนิ้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนนะครับเป็นชาวรัสเซียอายุยี่สิบสองปีซ้อมอยู่มวยไทยยูเนียน นะครับ มาชกในรายการวันสองครั้งนะชนะรวดชนะเนี่ยเป็นการชนะน็อกทั้งคู่เลยนะครับ ไฟแรกที่เข้ามาในรายการวันเนี่ยวันลุมพินีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วถือว่าเป็นช่วงหลังๆแล้ว นะชนะน็อกยกแรกนะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีอีกสิบเจ็ดวิเองนะครับชนะฮาเวียอาปาริซิโอนะชาวอาร์เจนตินานะครับไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่สองนะทางด้านเต็งหนึ่งแฟร์เทค ยกที่สองเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สี่สิบห้าวิเท่านั้นเองนะครับวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับทางด้านมักซิมบักทินนะเดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลเชิงลึกหน่อยนะครับมาที่ทางด้านมุตตาฟาก่อนมุตตาฟาเอลติคิตินะครับมาชกในรายการวันเนี่ยสี่ครั้งชนะสองแพ้สองนะสถิติรวมเนี่ยชนะมายี่สิบสี่แพ้เก้าเสมอศูนย์นะครับรวมๆก็ประมาณสักสามสิบกว่าไฟต์อ่ะ สามสิบสี่สิบไฟต์นะกันเอารวมไฟต์ที่อาจจะไม่ได้มีการบันทึกไว้ด้วยก็สักประมาณสี่สิบไฟต์นะประมาณนั้นละกัน อายุยี่สิบเจ็ดปีนะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนนะครับก็อยู่ในรุ่นไลท์เวทนะซ้อมอยู่ทีมวินนี่ซาตู อัตราการออกอาวุธเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแม่นนะสี่ไฟต์แล้วก็ถือว่าเสถียรพอสมควรนะครับก็เน้นไปที่ลำตัว เป้าบนนะครับมีเตะขาเจาะยางบ้างเล็กน้อยถือว่าขยับ ขยับเป้าได้ใช้ได้อะนะครับ ตั้งรับจับทางเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็โดนอาวุธอยู่พอสมควรนะลำตัวโดนเยอะนะครับแล้วก็เป้าบนแล้วก็ขาลดหลั่นลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านเจ้ามักซิมกันบ้างนะ เจ้ามักซิม บักทินนะครับ มักซิมบักทินเนี่ยมาชกในรายการวันสองไฟต์ชนะรวดสถิติรวมเนี่ยชนะสิบเอ็ดแพ้ศูนย์เสมอศูนย์คือชนะมาสิบเอ็ดไฟต์รวดเลยนะครับน่าจะรวมในรายการวันแล้วนะ อายุยี่สิบสองปีนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซน ชกอยู่ในพิกัดไลท์เวทเช่นเดียวกันนะครับก็ซ้อมอยู่มวยไทยยูเนียน อัตราการออกอาวุธเนี่ยจริงๆเนี่ยแค่สองไฟต์แล้วก็อยู่บนเวทีแค่แป๊บเดียวเองจริงๆก็อยากจะให้ลอง ดูประกอบดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าออกอาวุธเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดูเยอะไง นะครับก็เน้นลำเอ่อเน้นเป้าบนแล้วก็มีลำตัวเล็กน้อยขาไม่มีเลยนะครับตั้งรับจับทาง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าโดนอาวุธเยอะอยู่นะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับการอยู่บนเวทีแค่นั้นน่ะนะครับ ก็โดนเฉลี่ยแล้วทั่วๆกันก็มีลำเป้าบนเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ ลำตัว ลดหลั่นลงมานะมีโดนเตะขาด้วยก็เนื่องจากเขาสูงนั่นแหละเขาก็โดนเตะขาเป็นเรื่องปกตินะครับ สำหรับทางด้าน อันนี้มักซิมบักทินนะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลเปรียบเทียบสักหน่อยนะครับ อ่า ส่วนสูงนะครับต่างกันอยู่สี่เซนก็ถือว่า ก็ถือว่ายังยังดูเห็นนะว่าว่าสูงกว่ากันนะครับสี่เซนก็ถือว่าใช้ได้นะเยอะอยู่นะอืม พิกัดน้ำหนักอยู่ในเวทพิกัดน้ำหนักเดียวกันนะครับก็คือไลท์เวทนะ ความคุ้นชินในรายการเนี่ยสี่ไฟต์กับสองไฟต์แต่สี่ไฟต์ของทางด้านเอลติคิติเนี่ยเขาชกมาตั้งแต่นู้นนะสมัยนู้นนะครับรายการเนี่ยคงไม่ได้ถึงกับต่อเนื่องมากหรอกเพราะว่าตั้งแต่วันลุมพินีเท่าไหร่อ่ะต้นๆเลยอ่ะสามป่ะเมื่อกี้ นะครับ จนถึงณปัจจุบันเนี่ยไหนดูสิ เออเราเราอยากรู้เราต้องมาดูหน่อย อ่าวันลุมพินีสามเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย ชกแค่สี่ไฟต์เองฉะนั้นความ ต่อเนื่องในรายการอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับส่วนทางด้านเจ้ามักซิมบักทินเนี่ยมาชกแค่สองครั้งแต่ว่าต่อเนื่องนะ อ่ารายการขึ้นค่อนข้างต่อเนื่องสองไฟต์นะครับอายุอานามยี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดก็ดูเป็นผู้ใหญ่เต็มร่างแล้วแหละนะแต่ว่าคือทางด้านมุตฟาเอลติคิติเนี่ยเขามาเริ่มมวยช้านะ เขาเริ่มมวยช้า รู้สึกว่าข้อมูลเนี่ยจะเริ่มประมาณปีสองพันสิบสี่ปีสองพันสิบสี่มาตอนนี้มันสองพันยี่สิบห้า มันก็เริ่มมาประมาณสิบกว่าปีเองฉะนั้นเนี่ยร่างกายยังไม่กรอบไม่บางหรอกอายุยี่สิบเจ็ดเนี่ย ยังอยู่ในช่วงแบบเต็มร่างด้วยนะครับก็น่าจะดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าช่วงแรกๆนะส่วนไอ้เจ้ามักซิมบักทินเนี่ยตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่นะแล้วก็ เอ่อ มันยังสดอะนะยิ่งสองฟอร์มหลังเนี่ยชนะมารวดนะก็ต้องบอกว่า มัน ขวัญกำลังใจมันดีตอนนี้เด็กมันกำลังอยากโชว์ของเลยแหละนะครับฉะนั้นในเรื่องอายุเนี่ย จะบอกว่าใจพี่ใจน้องผมยังมองว่าไอ้ ใจน้องมันน่าจะมาสู้นะวันนี้เพราะว่าฟอร์มมันค่อนข้างสดอะ อ่าสภาพจิตใจมันน่าจะค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้าน อ่ามุตฟาเนี่ยเขา ฟอร์มเขายังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่นะชนะสองแพ้สองนะครับแต่ว่าใจพี่เอ้า ข้อค่ายการฟิตซ้อมผมชอบมินิซาตูนะในรายการวันเนี่ยผมชอบมินิซาตูนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยว่าอะไรเพราะว่า มินิซาตูเนี่ยเขาเป็นมวยไทยผสมผสานนะนักมวยที่ออกมาเนี่ยส่วนตัวผมดูเป็นอย่างนั้นนะมันมีทั้งเหมือน boxing ด้วยสไตล์การชกออกหมัดมันเหมือนมวยสากลน่ะ นะครับ สเต็ปเท้า คิกบ็อกซิ่งก็มี นะอาวุธมวยไทยมีครบทุกอย่างนะครับแถมมีอาวุธแบบ ไอ้พวก spinning back kick อะไรพวกเนี้ย อ่าตามสไตล์ของ อ่าตัวนักมวยที่เขาถนัดเลยนะครับเขาจะค่อนข้างฟรีสไตล์อ่ะ พอมาชกในรายการวันรายการที่เป็นแรงปะทะเนี่ยไออาวุธที่มันหลากหลายเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างคาดเดายากไง นะครับแล้วก็ความเป็นมวยเนี่ยนักมวยของเขามีทุกคนอยู่แล้ว นะคู่ปล้ำคู่ซ้อมเขาค่อนข้างเยอะ ส่วนข้อค่ายอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ความเป็นมวยมันจะน้อยไงมันจะมีเรื่อง อ่าพวกแนวผสมผสานอาวุธ ของศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นนะที่มาใช้ใน กฎของมวยไทยได้อะนะครับมันก็เลย ถ้าชกกับมวยไทยด้วยกันเนี่ยมันก็อาจจะดูว่า เอ่อ ดูชนะบ่อยอ่ะเพราะว่านักมวยไทยมันไม่เคยเจออาวุธพวกเนี้ยพอมาโดนโป้งป้ามก็หลับเมื่อเรื่องปกตินะครับแต่ข้อค่ายการฟิตซ้อมเนี่ยผมมองว่าทางด้านมินิซาตูเนี่ย เบอร์หนึ่งนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อาอาจจะมีหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นเหมือนผมก็ได้นะครับ อัตราการออกอาวุธนะอันนี้ดูประกอบเถอะนะครับเพราะว่าเอาผมพูดจริงๆมักซิมบักทินเนี่ยมันอยู่บนเวทีแค่แป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนวิเคราะห์เดี๋ยวเราไปย้อนดูซิว่าเขาอยู่บนเวทีนานขนาดไหน นะครับอันนี้ก็ดูประกอบกันแล้วกันนะไอ้เจ้ามุตฟาก็สี่ไฟต์แต่ว่าสี่ไฟต์ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ อ่ะรูปมวยนะครับ คู่นี้เลทยังไม่ได้เปิดออกมานะแต่ส่วนตัวผมมองยังไงเลทน่าจะเปิดไปทางมักซิมบักทิน นะครับและคิดว่าน่าจะแพง เพราะว่าช่วงนี้เขาฟอร์มค่อนข้างสดอะตัวเขาใหญ่กว่าด้วยนะรูปร่างใหญ่กว่านะสดอาวุธหนักแรงนะครับเป็นสไตล์รัสเซีย นะส่วนทางด้านมุตฟาเนี่ย ฟอร์มเขายังไม่ค่อยดีนะถึงแม้ว่าสไตล์การชกเขาจะค่อนข้างใช้ได้เลยนะอ่าแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยผมยังว่ามันยังขาดตรงนี้นิดนึงอะนะครับถ้าแข็งแรงขึ้นมาอันนี้กว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นแต่ว่าอย่างนี้นะมันไม่เหมือนนักมวยไทยนะสมมุติว่านักมวยไทยเนี่ยอายุราวๆสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย ถ้าชกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย อ่ามันจะไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นนะ มันจะโรยลงเพราะเขาชกกันมาตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบ สิบสาม สิบสอง อย่างเงี้ย นะรับอาวุธมาตั้งแต่สมัยนั้นนะพอมาถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็แทบจะสุดทางแล้ว นะครับต่อให้ฟิตซ้อมยังไงร่างกายมันก็ไม่ ไม่แข็งแรงขึ้นน่ะเพียงแต่ว่ามันจะยืนระยะได้ ส่วนต่างชาติที่เพิ่งมาเพิ่งมาชกมวยไทยแค่สิบปีเนี่ย มันยังโดนแรงปะทะไม่เยอะนะครับความบอบช้ำความกรอบเนี่ยมันยังไม่กรอบเท่าไหร่หรอกนะครับฉะนั้นมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแหละสี่ไฟต์ห้าไฟต์เนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าไฟต์อื่นๆส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า ก็อีกนั่นแหละนะด้วยสไตล์การชกที่ผ่านๆมาผมมองว่าถ้าโดยภาพรวมนะ อ่ะกับนักนักชกที่เขาสู้มาด้วยอ่ะนะผมมองว่ามัน ภาพรวมของมักซิมบัคทินมันยังดูสวยกว่า rate มันอาจจะไปทางนั้นค่อนข้างแพงหน่อยส่วนตัวผมมองว่าไปถึงจุดสามจุดสี่เลยแหละ นะครับอาจจะลึกกว่านั้นก็ได้นะ อ่ะสไตล์การชกเนี่ยถ้าเป็นทางด้านมุตตาฟาเอลติคิติเนี่ยนะมุตตาฟาเอลติคิติเนี่ยมีความเป็นมวยพอสมควรเลยอาจใช้คำว่าพอสมควรพอเพราะว่าถ้ามาชกห้ายกเรียบร้อย อ่าความเป็นมวยยังสู้นักมวยห้ายกไม่ได้หรอกแต่ว่ามีแข้ง มีหมัด หมัดเนี่ยออกอย่างกับมวยสากลเลยนะสังเกตดูหมัดนักมวยไทยนักมวยไทยจะออกหมัดตรงๆไม่ย่อไม่โยกไม่เวฟไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีเอี้ยวตัวหลบหมัด นะจะเป็นการบล็อกค้ำถ้าเป็นมวยไทยนะ อันนี้คือพูดถึงหมัดแต่ถ้าเป็นมุตตาฟาเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์ สไตล์มวยสากลนะมวยสากลมันจะมีเวฟมีย่อนึกออกไหมมวยไทยมันไม่ย่อเพราะอะไรมันกลัวย่อไปโดนเข่า นะครับแต่ทีเนี้ยพอเจอกับมวยฝรั่งเนี่ยฝรั่งมันไม่ไม่ได้ ไม่ได้คิดเร็วขนาดว่าใช้เข่าได้ขนาดนั้นหรอกนะครับพอมาเจอทางด้านเอลติคิติเนี่ยเอลติคิติมันมี มันมีลูกเวฟลูก โยกเอี้ยวหลบซ้ายหลบขวาเพื่อต่อยหมัดอะนะทรงมันอาจจะดูไม่สวยถ้าสมมุติว่าดูในรูปแบบมวยไทยแต่มันใช้งานได้ดีนะผมว่าผมเห็นในรูปแบบหลายๆครั้งเนี่ยคู่ต่อสู้ดึงมาเนี่ยเขาดึงหลบขวาปุ๊บทิ่มซ้าย นะแล้วมีหมัดชุดต่อ แล้วผมชอบลูกแบบว่าจังหวะถอยๆแล้ว พุ่งเข้าไปต่อยอ่ะ ผมดูว่ามันค่อนข้างได้ผลนะจังหวะบวกอ่ะจังหวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่ต่อสู้เดินเข้าเราพุ่งใส่อย่างเงี้ยแล้วเขาเขาค่อนข้างทำได้ดีนะจังหวะลงท้องก็ทำได้ดีแต่จังหวะต่อยท้องเนี่ย ผมยังไม่เห็นเป็นพวกหมัดตัดลำตัวอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นหมัดทิ่มตรงๆเหมือนกับนักมวยไทยอ่ะแต่เขาทิ่มได้ค่อนข้างแรงได้น้ำหนักนะ สำหรับทางด้านมุตตาฟาเอลติคิติเนี่ยมีแข้ง นะครับวงในไล่แขนตีเข่าได้นะ อ่าทำเป็นเล่นไปนะครับมีแข้งแข้งอาจจะออกไม่ค่อยสวยงามอ่ะถ้าเขาดูคล้ายๆเสกสรรน่ะดูท่าไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่ามันก็น่าจะได้น้ำหนักอยู่นะเห็นหลายๆครั้งก็มีหลายหลายจังหวะที่เตะได้น้ำหนักปั๊บปั๊บปั๊บมีจังหวะขึ้นก้านคอสวยๆเพียงแต่ว่า อาวุธมวยอาจจะไม่สวยการวางแข้งอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเตะเป็นนะครับส่วนทางด้านมักซิมบัคทิน นะต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นมวยไทยนะ ยังน้อยนะครับต้องบอกว่ายังน้อยเลยเขาเนี่ยเป็น นักชกเหรียญทอง อิกมา World Champion ก็คือ มวยไทยสมัครเล่นนั่นแหละคือจริงๆไอ้เจ้ามุตฟามันก็ได้เหมือนกันนะน่าจะเป็นเหรียญทองแดงเหมือนกันด้วยมั้ง นะครับ ได้ เหรียญทองแดงมานะสไตล์การชกของเขาก็จะเป็นมวยรัสเซีย เหมือนกันเลยมีสเต็ปเท้าคิกบ็อกซิ่งขยับตึกตักตึกตักแต่ไอ้เจ้ามักซิมบักทินเนี่ยไม่ดีอย่างตรงมันชอบปล่อยการ์ด นะมือเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างตลอดอ่ะ น้อยที่จะเอาขึ้นมานะครับเพราะเขาอาจจะมั่นใจในสเต็ปเท้าเขาเพราะสเต็ปเท้าเขาค่อนข้างไวนะอ่ามีลูก spinning back kick นะเป็นอาวุธที่ อ่าประมาทไม่ได้ นะครับคือเขาใช้ได้ผลนะ นะมีลูกหรือหรือกวางเหลียวหลังนั่นแหละแต่เขามันการหมุนตัวแล้วก็ถีบนะครับก็ spinning back kick นะการออกหมัดก็ออกหมัดได้ค่อนข้างรุนแรงรวดเร็วนะครับมีศอกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ถามว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นสไตล์ไหนก็ดูเป็นแค่สไตล์มวยเตะมวยต่อยถ้าพูดถึงในลักษณะมวยไทยนะ อ่าแต่ว่าถ้า ในรายการวันเนี่ยเขาเป็นมวยอาวุธหลากหลายแหละ อาวุธค่อนข้างหลากหลายนะครับก็ มันมีหลายอย่างในศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นก็มีผสมผสานเข้าไปนะครับอาวุธหนักแรงแล้วก็รวดเร็วนะแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ควรสังเกตนิดนึงนะแม็กซิมบักทินยืนไม่เคยไม่เคยถึงสามยกนะครับยังไม่เคยยืนถึงสามยกนะ อ่ะคู่นี้เนี่ย ถ้าให้เดาเลทก็เดาไปแล้วนะว่าทางด้านแม็กซิมมันจะมาเป็นต่อสักจุดสามจุดสี่อ่ะผมเดาไว้สักแค่นี้แล้วกันแต่อาจจะลึกกว่านี้ได้นะครับมองว่า ด้วยรูปร่างช่วงชกแล้ววันนี้ สไตล์การชกวันนี้มันอาจจะเป็นการชิงจังหวะกันต้นๆแค่ครู่เดียวนะครับความรวดเร็ววันนี้เป็นของทางด้านมักซิมบักทินผมว่าอย่างนั้น นะแต่ความเฉียบขาดเนี่ยผมว่าทางด้านมุตฟาเฉียบขาดกว่าความเป็นมวยมีมากกว่า นะครับการชิงจังหวะกันตอนแรกเนี่ยอาจจะ ยังไม่เห็นผลอะไรมากมายหรอกแต่ด้วย สไตล์การชกของเจ้ามุตฟาเนี่ยเขาเป็นมวยว่าดูดูโครงเคลงอ่ะดูไม่ค่อยแข็งแกร่งแรงอ่ะนะมันอาจจะทำให้ทางด้านมักซิมบักทินเนี่ยเดินเข้าใส่ได้นะครับเพราะว่าด้วยรูปร่างเขาตัวใหญ่กว่าด้วยนะไอ้มุตฟาจะไปเดินเนี่ยคือตัวมันเองเนี่ยเป็นทรงมวยฝีมือนะดักหมัดดักต่อยนะครับดักจังหวะหนึ่งจังหวะสองนะสำหรับมุตฟาเนี่ยไม่น่าจะเดินนะครับไอ้มักซิมบักทินเนี่ยมันเป็นมวยเดินได้ถอยเป็นนะเป็นมวยแบบว่าฮึกเหิมอ่ะ นะครับ ชอบบวกชอบแลกอ่ะความเป็นมวยเนี่ยต้องบอกว่ามุตฟามีมากกว่า กระดูกเบอร์มวยเนี่ยมุตฟามีมากกว่าแน่นอนมุตฟาเนี่ยสี่สิบครั้ง แล้วถ้าสมมุติว่าสี่สิบครั้งอย่างที่บอกเนี่ยเขาเขาฝึกซ้อมอยู่ใน มินิซาตูเนี่ยมินิซาตูคือมีหน้ามวยไทยนะครับฉะนั้นเนี่ย สถิติการชก นะมันจะต้องมาจากการชก กับนักมวยไทยจริงๆนะครับฉะนั้นแข้งเนี่ยที่เจอนักมวยไทยมาสี่สิบครั้งเนี่ย รับรองว่ากระดูกดีแน่นอนกับทางด้านนักมวยอย่างมักซิมเนี่ย การจะไปประสานแข้งกับนักมวยที่เขามีสถิติสิบเอ็ดไฟรวดใช่ไหมแต่เขาชกต่างประเทศนะ ไม่เคยชกกับนักมวยที่กระดูกแบบมวยไทยก็มีไฟล่าสุดเจอเต็งหนึ่งเป็นไงโดนเตะเข้าไป ช็อต นะครับฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่ากระดูกเบอร์มวยเนี่ย มุตฟาดีกว่านะ กระดูกเบอร์มวยดีกว่าแล้วถ้าจะไปบอกว่าออกหมัดเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามุตฟาก็ไม่ได้เป็นรองนะ เขาต่อยสไตล์มวยแทบจะเป็นมวยสากลอยู่แล้ว นะครับลองไปดูได้เลยการโยกอ่ะออกซ้ายออกขวาเวฟปุ๊บ นะ มีมุดคล้ายๆซุปเปอร์เล็กอ่ะ อ่าแต่เป็นมุดออกข้างไปเลยอย่างเงี้ย นะครับส่วนไอ้เจ้ามักซิมบักทินเนี่ย ผมว่าหน้ามันลอยนะครับจังหวะบวกจังหวะแรกเนี่ย หมัดมันหนัก หมัดมันคม นะครับแต่ว่า จังหวะหน้ามันลอยนะความเป็นมวยมันน้อยไฟล่าสุด นะเนี่ยไฟล่าสุดเดี๋ยวดูก่อนสิ อ่ะพูดถึงนี่ก่อนดีกว่า ไฟล่าสุดเจอเต็งหนึ่งไฟแรกมาเนี่ยเจอฮาเวียไม่เห็นอะไรเลย นะ ต่อยหมัดโดนปลายปลายหมัดฮาเวียเมาลงไป นะลุกขึ้นมาก็โดนยำเรียบร้อยนะครับแป๊บเดียวแพ้แล้ว ไฟที่สองมาเจอเต็งหนึ่งเป็นไงล่ะอย่างที่เห็นเห็นเต็งหนึ่งตัวเล็กกว่าแต่เดินบทเดินบี้ยกแรกดูดีกว่าเลย ยกสองก็ยังดีกว่านะครับไปโดนศอกกลับหลับซะเลย นะครับไม่ไหว นะครับก็เลย แม่ดูแพ้ไปแต่วันนั้นเนี่ยมันทำให้เห็นเลยนะว่ามักซิมบักทินเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่ะส่วนทางด้านมุตฟามาดูมุตฟาบ้างเอา มุตฟาไฟแรกมาเขาเจอใครลุงลาวีลุงลาวีในยุคนั้นนะวันลุมพินีสามเนี่ยลุงลาวียังโอเคอยู่นะ นะครับถึงแม้ว่าจะเบาลงแล้วแหละนะแต่ก็โอเคอยู่แน่นอนนะครับ วันนั้นเนี่ย แพ้แพ้เห็นนะแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าสู้ได้ดีอ่ะคือทางด้าน เจ้ามุตฟาวันนั้นเนี่ยเขาสู้แข้งไม่ได้ นะครับ ไฟที่สองมาชนะจนนะครับชนะน็อกยกที่สองนะแล้วก็มาแพ้จอร์จจาวิดจอร์จจาวิดเนี่ยมีความเป็นมวยสูงนะปัจจุบันเนี่ยอยู่วันใหญ่ไปแล้วมีโอกาสขึ้นชิงกับ ลีเกียนเออร์เซลไปแล้วด้วยนะครับแต่วันนั้นเนี่ยแพ้ความแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างชัดเจน นะครับความเป็นมวยสูงแต่แล้ววันนั้นสู้กับทางด้านไอ้เจ้ามุตฟาเนี่ย เบียดเบียดเลยนะไม่ได้ลูกแข็งแรงกว่าเนี่ยไม่ได้ลูกยืนระยะท้ายๆเนี่ยนะ แพ้ไปแล้วนะครับแต่มันไม่แปลกเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าทางด้านไอ้เจ้ามุตฟาเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยเขามาแค่ ซ้อมมวยออกกำลังกายในประมาณปีสองพันสิบสี่ แต่ด้วยความที่อาจจะเป็นพรสวรรค์ด้วยแล้วก็ชอบด้วยนะครับก็เลยยึดอาชีพนี้ขึ้นมาเลยก็ชกแค่สิบ สิบกว่าปีเองอ่ะ ส่วนไอ้เจ้าจอร์จเนี่ยผมว่ามันชกมานานกว่า กระดูกเบอร์มวยน่าจะดีกว่านะครับก็ เอาชนะไปได้ ไฟล่าสุดเป็นไงเจอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอดูอาร์ตซาอิกเนี่ยตัวเนี้ยทรงเดียวกับทางด้านมักซิมบักทินเลยนะครับแต่เอดูอาร์ตซาอิกจะต่างกับมักซิมบักทินยังไงนะเอาเข้าไปดูเอดูอาร์ตซาอิกกันหน่อย เอดูอาร์ตซาอิกที่ต่างจากมักซิมบักทินคือหนึ่งนะส่วนสูง รูปร่างรูปร่างจะเล็กกว่าทางด้าน อ่ามักซิมบักทินวันนี้มักมันจะเหมือนเอดูอาร์ตซาอิกที่ตัวใหญ่กว่าและเร็วกว่า ซาอิกเนี่ยมีหมัดหมัดซ้ายที่ค่อนข้างรุนแรง นะครับมีสไตล์การชกที่ขยับเข้าออกเหมือนกับทางด้านมักซิมบักทินเลย footwork เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สถิติใกล้เคียงกันเลยก่อนที่จะมาชกกับมุตตาฟาเนี่ยกับสิบเอ็ดไฟรวดเหมือนกันนะครับชนะรวดนะแต่ว่าพอมาเจอจริงๆเนี่ยเจอดักแข้งดักหมัดเนี่ย มันกลายเป็นว่าเข้าไม่ถึงนะครับถามว่าต่อยมีอาการไหมมันก็มีอาการนะแต่เข้าไม่ถึงวันนั้นเนี่ยอาวุธมวยน้อยกว่าเลยไปออกลูกท้องบางซะอีกนะครับ วันเนี้ย มักซิมบักทินเนี่ยทรงเดียวกันนะครับทรงเดียวกับทางด้าน เจ้าซาอีกเลยเพียงแต่ว่า จะใหญ่กว่า แค่นั้นเองแล้วก็รวดเร็วกว่านะผมว่าอาวุธเนี่ยเขาจะชิงจังหวะออกได้รวดเร็วกว่านะครับอ่ะคู่นี้เนี่ยส่วนตัวผมนะ เอาสไตล์การลุ้นเชียร์ก่อนละกันถ้าเปิดแพงนะครับแน่นอนวันนี้ผมมามวยรองแน่ๆ นะเปิดแพงมาสมมุติว่า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม มันประมาณเท่าไหร่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม ก็มันประมาณ สามหนึ่ง ใช่ไหม ใช่สิ หนึ่งจุดสาม ก็ประมาณ สามหนึ่ง ถ้าเปิด สามหนึ่ง เราก็เข้า สองหนึ่ง รองเข้าไปสิ ใช่ไหม เข้า สองหนึ่ง รองไปเลยผมว่ายกแรกเนี่ย แต่มันต้องอย่างนี้นะ ถ้าเข้ารองไปเนี่ย แต่คือราคามันลึกไงจะไปดูไม่งั้นก็ต้องรอดูมวยต่อไปก่อนรอให้ราคามันลงแต่แต่ผมไม่เอาผมเข้าเลยนะครับเสี่ยงนิดๆคือไอ้เจ้ามักซิมบักทินเนี่ยมันจะน่ากลัวคือช่วงต้นยกไอ้เจ้านี่เนี่ย ถ้าเป็นถ้าเป็นรถก็รถสนามอ่ะ วิ่งแค่แบบว่า สี่ห้าร้อย เมตรอ่ะ นะครับเครื่องมันแรงมากนะมันออกตัวแรงคืออาวุธโอ้โหช่วงต้นน้ำเนี่ยมันแรงมันเร็ว นะแต่พอช่วงกลางๆเนี่ยเหมือนเหมือนสเตอร์มันหมดอ่ะ อ่านะครับมันก็จะฝืดคาอยู่อย่างนั้นนะไปเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนพวกอีมานกาซาดิเยฟอะไรพวกนี้นะมันจะต่างกันนะครับส่วน ไอ้เจ้ามุตฟาเนี่ยมันจะเป็นแนวโคงเคงโคงเคงถ้าสมมุติว่าเข้าไปต้นๆเนี่ยแม่งไม่ล่วงก่อน มีลุ้นนะครับถึงมันล่วงก่อนก็อย่าให้มันโดนนับ มีลุ้น นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองผมจะเข้าทางด้านมุตฟาไปก่อนนะผมเชื่อว่านะอันนี้ต้องใช้คำว่าผมเชื่อว่าละ นะครับอันนี้ต้องวัดดวงเหมือนกันผมเชื่อว่ามันไม่หล่น นะถึงมันหล่นมันก็จะ ไม่ไม่โดนน็อกอะนะอาจจะโดนแค่นับในยกแรกนะ ถ้าหล่นเลทอาจจะลึกลงไปอีกผมจะยัดลงไปอีก อ่ะผมพูดเลย ผมจะยัดลงไปอีกถ้ามันไม่น็อกนะ ผมว่าถ้าสมมุติมุตฟาไม่ท้อ ล่วงลงไปนับแล้วไม่ท้อเนี่ยด้วยสไตล์การชกแล้วเนี่ยท้ายๆมันน่าจะกิน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามุตฟาเนี่ยเขาชนะคะแนนมาแพ้คะแนนมาเนี่ยหลายไฟท์นะครับ นั่นหมายความว่าเขาชกครบยก แทบทุกไฟท์ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เนี่ยไฟท์แรกเข้ามาครบยกนี่ครบยกทั้งสามไฟท์มีแค่ไฟท์ชนะจนไฟท์เดียวนะครับที่ไม่ครบยกนะ นอกนั้นเนี่ยครบยกทั้งหมด นะครับแล้วก็ ถือว่าท้ายๆเนี่ยยังยืนได้พอสมควรด้วยนะจะมีไฟท์ที่เจอจอร์จจาวิดที่โดนบทหน่อยนะครับส่วนทางด้านมักซิมบักทินเนี่ย มีไฟท์ไหนที่ครบยกบ้างล่ะเอาอยู่บนเวทีเท่าไหร่ดีกว่า นะครับ เนี่ยอยู่ อยู่บนเวที ห้านาทีเอง เออ สองไฟท์เนี่ยอยู่แค่ห้านาที สองวิ นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าการยืนระยะเนี่ยคือ ยกแรกเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านมักซิมฉีกห่างออกไปอีก นะส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเข้าไปเลยหรือไม่แน่ผมอาจจะไปเข้าตอนมันมันฉีกออกไปอีกก็ได้นะครับต้องดูก่อนนะแต่ผมไม่เข้าทางด้านมักซิมแน่นอนนะในยกแรกนะถ้าสมมติว่ามวยเป็นรอง แต่ว่าดูทนได้นะต้องดูว่าทนได้ด้วยนะผมจะผมจะรองเข้าไปอีกนะครับผมจะมารอ ยกสองผมว่ายกสองเนี่ยต้องมาละเพราะว่าแม็กซิมบัคทินเนี่ย ยกสองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแรงเท่ากับยกแรก นะพอมากลางๆยกเนี่ยผมว่าอาวุธมวยหรือความเป็นมวยกระดูกเบอร์มวยเนี่ยมันเริ่มจะ ต้อง เห็นผลแล้วแหละแล้วก็การพักยกไปการแก้เกมของทีมมินิซาตูเนี่ยผมว่าผมว่าต้องเห็นผลนะครับฉะนั้นยกสองผมว่า ถ้ามันไม่ได้โดนน็อกเอ้ยถ้ามันไม่ไม่ไม่ได้โดนนับมานะเลทมันจะต้องไหลกลับมาแล้วแหละ นะครับนอกจากว่าโดนนับนะเลทมันอาจจะคงที่หรือว่าไหลกลับมาแค่หน่อยเดียวแต่ถ้าไม่ได้โดนนับเนี่ยผมว่าเลทมันจะไหลกลับมาเยอะละช่วงนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยออกตัวได้เลย นะครับออกตัวได้เลยถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่โลภมากอะไรนะครับ ผมก็จะใช้จังหวะนั้นแหละออกตัวทิ้งเลยนะคู่นี้เราก็จะ ได้ทั้งสองได้ทั้งสองทางละ แต่ว่าถ้าจะเอาให้ลุ้นให้เสียวนะครับผมว่าท้ายๆเนี่ย ยัดทางด้าน มุตตาฟาเข้าไปอีก นะผมมองว่ามันกินท้ายๆนะยกสามเนี่ย ผมว่าไอ้เจ้า มักซิมบักทินไม่ไหวละแล้วมุตฟาเนี่ยไฟล่าสุดเห็นไหมเขาต่อยท้องนะครับและไอ้มักซิมบักทินเห็นไหมไฟล่าสุดท้องบาง นะฉะนั้นวันนี้จุดอ่อนเนี่ยมี นะมีให้เห็นเลยมักซิมบักทินนะ กลัวแข้ง มุตฟามีแข้ง นะส่วนทางด้านไอ้เจ้ามุตฟาที่แพ้มาสองไฟเนี่ย เขาแพ้แข้ง มักซิมบักทินไม่มีแข้ง นะครับฉะนั้นวันนี้นะส่วนตัวผมเองนะผมออกชอบมวยรอง อ่าผมออกชอบมวยรองเลยผมชอบมุตฟาเอลติคิติผมดูความเป็นมวยมีมากกว่า ดูอาวุธมวยหลากหลายกว่า นะครับอายุมวยก็หลากหลายกว่าด้วยเอ้ยมากกว่าด้วย นะครับฉะนั้นวันนี้ผมออกชอบทางมุตฟาเอลติคิตินะแต่แต่เน้นย้ำนะ สไตล์การลุ้นเชียร์นะครับ นะมันต้องบังทุนนะ อ่าต้องบังนะส่วนตัวผมเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะผมบังยกสองถ้าจะให้ลุ้นให้เสียวนะครับคือยกสองเนี่ยเราบังเราก็หลุดหมดแล้วนะเผื่อๆมีกำไรแล้วก็ลุ้นเสียวเอาแค่กินฝั่งหนึ่ง นะถ้ามุตมุตฟาแพ้เราก็เท่ากับอดเลย ลุ้นฟรีแต่ว่าไม่จะไม่เจ๊งไง อ่าอย่างนั้นได้ นะครับไม่ใช่ว่า ขายข้ามไปมุตฟาอีกทีนึงอย่างนี้ก็ แล้วชุดแรกจะบังจะบังทุนทำไมนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะชอบไปทางมุตฟาเอลติคิตินะครับ จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอามานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ